วันนี้เราจะเอาลิงก์ YouTube นะคะไว้มาไว้หน้า Facebook นะคะทำยังไงเดี๋ยวพาไปทำดูนะคะ ไปได้เลยค่ะ
ส่วนใครที่ทำ YouTube ด้วยนะคะ อยากเอาไปวาง หน้า Facebook ของเราค่ะ นี่อันนี้มันมีแต่เฟซนะคะ แต่มันไม่มี YouTube เราอยากให้เพื่อนเวลามาคลิกดูว่า ช่องนี้เขาทำ YouTube ด้วยไหม YouTube เขามีหรือเปล่า มาดูตรงโพสต์เนี่ยค่ะ ตรงโพสต์ว่าเขามีอะไรมั่งนะคะ ตั้งตั้งโปรไฟล์เป็น Creator Digital นะคะ แต่มีแต่ลิงก์ Facebook แต่ถ้าอยากได้ลิงก์ YouTube ไปเอาที่ไหนนะคะ ออกจากหน้าหน้านี้ไปก่อนนะคะ พอเรามาเปิด คลิกไป YouTube นะคะ ช่องของเรา ด้านขวามือสุดนะคะ จะเป็นจุด สาม จุดอยู่ คลิกเข้าไปนะคะ ไปที่แชร์นะคะ แล้วก็พอคลิกคำว่าแชร์มันมันจะขึ้นคำว่าคัดลอกลิงก์นะคะ เราก็คัดลอกลิงก์เลย เราออกจาก YouTube ไปนะคะ แล้วเราก็ไป Facebook ของเรานะคะ พอเราไป Facebook ของเรานะคะ เราก็มาตรงเนี้ยค่ะ จุด สาม จุดนะคะ มันจะมีว่าโปรโมทแดชบอร์ดแล้วก็อันนี้คือจุด สาม จุด คลิกเข้าไป แล้วก็เรามาแก้ไขนะคะ เนี่ยค่ะ กดปุ่มคำว่าแก้ไขเป็นรูปดินสออยู่ เลื่อนมานะคะ แก้ไขนะคะ คลิกเข้าไปอีก เราจะเพิ่มเว็บไซต์เข้าไปนะคะ มันจะบอกว่าเว็บไซต์ แต่เราจะเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ การเว็บไซต์สามารถเพิ่มได้สองอันนะคะ แล้วเราก็จะวาง YouTube ลงไป วาง YouTube ลงไปนะคะ เพราะว่าทำทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะคะ เราคลิกย้ำตรงเคอร์เซอร์ข้างหลังให้มันขึ้นสัญลักษณ์ มามุมขวาสุดนะคะ มันจะติ๊กว่าถูกคือตกลง Enter ค่ะ Enter ให้มันโชว์ขึ้นดีดขึ้น แล้วก็บันทึกนะคะ ไม่ Enter นะคะ เดี๋ยวมันจะไม่บันทึกนะคะ คุณก็จะได้มีเว็บไซต์สองลิงก์ด้วยกันนะคะ หนึ่ง YouTube สอง Facebook นะคะ แล้วคุณก็ออกไปดูหน้าจอของเขานะคะ ว่ามันมายัง ไปคำว่าโพสต์นะคะ มันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันก็จะดีดขึ้นนะคะ
พอเราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเรามาคลิกคำว่าโพสต์มันก็จะขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าคลิกคำว่าเกี่ยวกับนะคะ ข้างบนมันจะเป็น YouTube ข้างล่างมันจะเป็น Facebook นะคะ ลิงก์ของคุณนะคะ พอทำแล้วมันก็จะได้ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะคะ มันสามารถใส่ได้สองเว็บไซต์นะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สิ่งนี้ก็คือว่าเพื่อนขอมานะคะ ก็เลยมาแบ่งปันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าคนไหนคุณเพื่อนทำได้แล้ว เม้นมานะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ เม้นมาใต้คลิปค่ะ วันนี้ก็มาทักทายบ๊ายบายค่ะ